อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้ แจ๋ว
เอาร้อนไหมนี่
ฮะ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับโอ้ยหายหน้าหายตาไปสองสามวันเนาะ
สวัสดีครับ โอ้ย
ไม่มาดูกันเลย
ก็เห็นช่างได้หัวคันซีใหม่เนาะ
กำลังเฮอกำลังเฮอของใหม่
ก็เลยโอ้นี่โต ชุดลมแล้วแป๊บลมแล้วบ่
ไม่มีอะไรทำแล้ว
ยะ
เอาอย่างนี้
แน่นอนอะเดี๋ยวคือคือคือ
คือไหม นี่แต่เกี่ยวเนี่ยเราสาย้เส้นหนึ่งหกร้อยกว่าบาทไหม
โอ โอ้
สายนี่นะ
แน่นอน
เลยใส่โพลีเข้า
อืม
ตาเกี่ยวนี่ คือว่า
คือคือ
เออคือคนเฮ็ด
เดี๋ยวลองใช้เบิ้ง
คือคนเฮ็ด
อืม
อืม
ฮะ เดี๋ยวมาชมกันครับท่านผู้ชม โอ้ เจ้าดำทุนน้อยของเรา โอ้สวยสดงดงาม
ตรงไหนตรงไหน
อ้าว อ้าว ยังเหลือ <laughs> ยังเหลือ ยังเหลือเหล็กแผ่นครับยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ โอ้ ช่างบอกว่าทุนน้อยตรงไหนครับ อือ ดูครับดูบังโคลนของเรานะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่ เบิงเบิงเบิงพี่น้องเบิง โอ้ย โอ้ให้ดูรายละเอียดตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ เราให้ดูตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ ดูครับดูการเชื่อมครับ อือ แถว ยื้อ เปลี่ยนแล้วครับ ฝาเกียร์ โอ้ยเดินสายแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ได้มาสองวันนะครับ เดินสายแล้ว โอ้จ่ายังไม่ได้เอาอันนั้นมาให้บ่ ปั๊มลอย โอ้ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ไฟท้ายครับ ปลายไฟท้ายเสร็จเรียบร้อย โอ้ เหลือนี่ เหลือนี่ เหลือกลอน เหลือกลอน โอ้ย ตัวนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อย เสริมครับ เสริมท้ายให้นะ นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใส่กลอนนะครับ ใส่กลอน โอ้ย นี่ บางโคลนทำได้สวยมากนะครับ สนใจสั่งช่างโชคได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ช่างทำอะไร เยอะ ไล่แล้วครับ ไล่ ไล่ระบบลมแล้วครับ
เมื่อเขาต่อเบิดบ้านแล้วเมื่อไหร่จะไปซื้อให้นี่
โอ้ ซื้อไม่ถูก เดี๋ยวขาด ถ้าช่างไปไม่ขาดหรอก โอ้ นี่ครับ ช่างมัวแต่ติดคันนี้ครับ
นั่นคือ
หัวคันซีนะครับ
ไม่ได้หยุดเลยนี่
เออ ไม่ได้หยุดเลยสองคันกับคันนี้ นี่ครับ ช่างเขารับงานหัวคันซีฝั่งนี้ครับ ขึ้นกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ
อันนี้เขาเรียกกันอะไรถาม เอฟ ซี มาตรงนี้เขาเรียกกันอะไร
อันนี้เหรอ
โอ้
กันอะไร
กันอะไรกันหมาเข้าหรืออะไร
เออ ใช่ กัน
กันอะไร
กันอะไรรอดสักอย่าง โอ้ โอ้ วางเกียร์แล้ว ช่างโชค ใส่เครื่องยนต์สูบเดียว ใช่ไหมช่าง ให้ดูรายละเอียดครับ เหมือนได้คันใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม ใครได้ไปนี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ร้อนบอก
เย็นแล้ว
เย็นแล้วบอก อืม
จะเลิกงานแล้ว
อืม <laughs> ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงเกือบห้าโมงแล้ว
เย็นแล้ว
โอ้เหลือตัวนั้นด้วยใช่ไหม ตัว ยึดขาดีดอ่ะ
อ๋อ มึงวันก่อนมันจะ เชื่อมเต็มฝาท้าย
อืม
วันหนึ่งอ่ะ ไอ้แปะแปะปะปะนะฝาท้าย
อืม
แย่แล้ว
เปะเปะปะปะ <laughs> ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย
นี่เลย
ไฟท้ายแล้วก็พวก บังโคลนเนาะ
บางโคลน
รายละเอียดหลายๆอย่างเนาะ
นั่น นี่แม่ครูไปไหน
โอ้แมคโครไป
ฮะ
ดึงกระชูด
เสร็จแล้วบอก
ยังโอ้เยอะเลยกระชูด สองวันหมดแล้ว
ไปนอนหมด
โอ้เยอะมาก ช่างโอ๊ตเขาเก็บของแล้ววะคือว่ายัง
เก็บให้เก็บแล้ววันนี้เลิกหรือเปล่าวันนี้เหนื่อยอะไรวัน
อืม
ไม่ได้หยุดเลย รถเกี่ยวจะเข้า
รถเกี่ยวใครอีก
ของเยติว เช็คดูช่วงล่าง
อ๋อ เจ๊ติ๋ว โอ้รถเกี่ยวจะเข้า งั้นต้องไล่เก็บคันนี้ให้เสร็จแล้ว รถเกี่ยวจะเข้าแล้ว ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เงินช่างไปซื้อเอง
แล้วทางลมไอ้ปั๊มลมอยู่ไหน
อยู่บ้านเลยเนาะ <laughs>
ที่ได้วางแผนวางอย่าง
ปั๊มลมก็อยู่บ้านนะ
เออไว้บ้านก่อน
เดี๋ยวไปเอามาให้พรุ่งนี้ บอกเดิงแล้วเบิงบอกว่าเดี๋ยวขนของมาเดี๋ยวแวะเอามาส่งเก็บ
ใส่นั่นนะ
สงสัยโดนเขาใช้จนวิลกบาลแล้วมั้งเดิง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่พูม่าให้เลย
<laughs> ใส่ปั๊มลมพูม่าเปล่า
ใหญ่สองสูบนะ
เออ เกือบแล้วเกือบแล้ว ใส่เหล็กแผ่นตรงจงอางก็
ปะปะ
เรียบร้อย เสร็จสิ้น แล้วตรงท้ายล่ะ ปิดยัง
ยัง
อ๋อ ท้ายยังไม่ปิด
ก็ยังไม่ได้ยกนี่เราปิดโรงงานก่อนแล้วจะเอาอะไรปั๊มลงมา
อ๋ อ โอ้ เหลือท้ายครับ ท่านผู้ชม เหลือท้ายยังไม่ปิด
ปิดด้วยบ่
ช่างบอกไม่ใช่ดั้มทุนน้อยนะครับ
โอ้ยไม่น้อยแล้วอย่างนี้
ครึ่งล้านไม่น้อย
แต่ว่าน้อยผมเพียงเลย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเอาปั๊มลมมาให้ช่างนะครับ แล้วก็เอา ตังมาให้ช่างไปซื้อของ
อันหลังเนี่ยคือ หมดแล้ววันนี้ไปก็หมื่นกว่าแล้ว
<laughs> เออ
ว่าจะซื้อมาแล้วหมดตังค์
โอ้ ไม่สกิดเลยนะ ปีน เบี้ยวเบี้ยว
เหียงหรอกเออ
อ่า เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รถดั้มทุนน้อยนะครับ ของวีระดั้มแต่งครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับ ช่างโชค ช่างโชคนะครับ สนใจติดต่อมาได้ครับผม ครับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ